จะมีกินหรือไม่มีกิน ไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อน ไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน
ชาติหน้าขอให้เหมือนแคทริยาแมคอินทอชขอให้เกิดมาชาติหน้า ขอให้หน้า แคบกว่านี้อีกสัก2 นิ้ว ขอให้สวยสุดๆ สาธุ
คนอื่นยังไงไม่ทราบแต่ฉันต้องสวยขนาดสวยปลั่งกระทั่งนอน ออกจากบ้านไปไหนมาไหน จะใกล้หรือไกลสวยไว้สวยไว้ก่อน ใจงามนั้นก็อยู่ที่คน คนงามนั้นก็อยู่ที่แต่งถึงรถจะติดฝนตกฝนแล้งเศรษฐกิจจะแห้ง ห้วยมันก็ต้องสวยไว้ก่อน
กระเป๋าแต่งหน้า ซอฟๆเนี่ย นี่ยังไม่ใช่มืออาชีพนะมือสมัครเล่น นี่นะ ลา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  ตา โอย อย่าบอกพ่อนะอย่าบอกพ่อ เดี๋ยวจะอัดคลิปการแต่งหน้าแข่งกับโมเม นั่นโมเมนี่โมฮอค สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับอ้อยใจการแต่งหน้านะคะ วันนี้อ้อยใจจะสอนเขียนคิ้วนะคะเขียนคิ้วง่ายมากเลยสำหรับคนที่ไม่มีคิ้วดูปากนิชาค่ะไม่มีคิ้ว เขียนคิ้วเป็นโกงนึกถึงคันศรไว้ค่ะ คันศรนี้ต้องเป็นคันศรพระรามเท่านั้นนะคะ วาดขึ้นเหนือครึ่งหนึ่งของหน้าผากค่ะ ถ้านึกไม่ออกถึงคันศรให้นึกถึงสะพานพระราม8ค่ะ ต่อไปเป็นการปัดแก้มค่ะ สีที่ปัดแก้มนั้นเป็นสีชมพูพริ้งสะกดพร้อมกันชมพูพริ้ง พร้อมนะคะ ลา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  การปัดแก้มมือซ้ายต้องยื่นให้สุดแขน มือขวาตามมา1 2แล้วปัด3เอาใหม่นะคะ1 2แล้วปัด3
จะมีกินหรือไม่มีกินไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน